ชาวบ้านฮือฮา ผึ้งหลวงทำรังใต้คางคิ้ว บนรูปหล่อหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ชาวบ้านเชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ ขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อผึ้งหลวงนะคะจำนวนมากมาทำรัง ใต้คางคิ้วรูปหล่อ องค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะคะ ถึงเก้ารังเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพะเยานะคะ บริเวณ อนุวัติวงศ์ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานะคะ ได้มีฝูงผึ้งหลวง พากันบินมาเกาะบริเวณใต้คางและใต้คิ้วรูปหล่อหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ พบมีถึงเก้ารังเลยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะได้สร้างความแปลกใจและก็เป็นที่ฮือฮาแก่ผู้ที่ พบเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ ตลอดจน สามเณรและก็พระสงฆ์ภายในวัดอนุวัติวงศ์นะคะ ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาถึงกับร้องฮือฮาเลยนะคะ เห็นฝูงผึ้งเด่นชัดเลยนะคะ ที่พากันมายึดทำรัง ที่รูปหล่อของหลวงปู่ดูนะคะ ถึงเก้ารังนะคะ ซึ่งรูปหล่อดังกล่าวนะคะ เป็นรูปหล่อ องค์ที่ใหญ่ที่สุดของล้านนาหรือว่าของประเทศไทยเลยนะคะ โดยไม่ บินหนีไปไหนนะคะ จนสร้างความ ฉงนสงสัยให้กับผู้คนที่มา เห็นเป็นอย่างมากนะคะ จึงเชื่อกันว่า ผึ้งอาจหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของรูปหล่อของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะคะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าอาวาสวัดอนุมัติวงศ์นะคะ และร่วมกับผู้ที่มีจิตศรัทธาบรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนะคะ ช่วยกัน สร้าง รูปปั้นหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะคะ ขึ้นมาเมื่อหกปีที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จนะคะ ด้วยงบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ทางวัดก็ได้สร้างต่อเติมไปจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ทั้งนี้นะคะ รูปหล่อของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนี่นะคะ ท่านอยู่ที่วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื่องจากหลวงปู่ดูเป็นอริยสงฆ์ที่ ท่านเจ้าอาวาสท่านนับถือนะคะ ประกอบกับ ได้ พบกับพระเดชพระคุณหลวงตาม้านะคะ ศิษย์หลวงปู่ดูได้เมตตามีดำริให้ร่วมมือกันจัดสร้างรูปหล่อหลวงปู่ดูขึ้นมานะคะ ภายในบริเวณวัดอนุมัติวงศ์นะคะ จึงได้เริ่มสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ รวมระยะเวลาการสร้าง หก ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะคะ ทั้งนี้การจัดสร้างดังกล่าวนะคะ เพื่อให้ ประชาชนผู้ที่มีศรัทธานะคะมาสักการะบูชารูปหล่อหลวงปู่ดู่ และก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนานะคะ สำหรับผึ้งหลวงที่ได้เข้ามาทำรังนะคะ ด้วยการสร้างรังติดกับบริเวณคิ้วสองข้างนะคะ ใต้คางลำคอ ข้างละ นี่เลยนะคะ ข้างละจุดนะคะ แล้วก็หลังของหลวงปู่ดู่อีกเก้าลังนะคะ รวมเป็นเก้าลังนะคะ และก็แต่ละลังมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ โดยไม่บินหนีไปไหนเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ดู่นี่นะคะ ซึ่งมีขนาดความกว้างหน้าตัก ยี่สิบสี่ เมตร สูง สี่สิบ เมตรนะคะ ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือและใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยนะคะ ทาด้วยสีทองเหลืองอลาม นั่งสูงเด่นตระหง่านบนแท่น มองเห็นเด่นชัดเลยนะคะ น่าเลื่อมใสศรัทธาและที่น่าแปลกใจก็คือรูปหล่อหลวงปู่ดู่ มักจะมีฝูงผึ้งเข้ามายึดเกาะทำรัง ทั่วองค์หลวงปู่ดู่เลยนะคะ โดยสร้างรังติดที่บริเวณใบหน้าคิ้วทั้งสองข้างใต้คางลำคอ แล้วก็ข้างลำตัวบริเวณ รวมแล้วก็คือเก้าหลังนะคะ ซึ่งแต่ละหลังมีขนาดความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผึ้งหลวงเหล่านี้ไม่หนีไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่ยังไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเลยเชื่อว่า ผึ้งหลวงมาให้โชคด้วยบุญบารมีของหลวงปู่นะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากไปชมอยากไปกราบไหว้บูชาหรือไปร่วมทำบุญที่วัดก็ไปได้นะคะ ที่วัดอนุมัติวงศ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ สวัสดีค่ะ